ณ บ้านพระยาภักดีนฤนาถ อ้ายคำได้พานายล้ำเข้ามาทางประตูขวา
ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไรจะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่ายห้าโมงทุกวัน
ถ้าอย่างนั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ
อ้ายคำนั่งลงกับพื้นที่ริมประตูขวา นายล้ำดูอ้ายคำแล้วจึงพูดว่า
ไม่ต้องนั่งคอยอยู่กับฉันหรอก มีธุระอะไรก็ไปทำเสียเถอะ
ครับ
อ้ายคำยังคงนั่งนิ่งไม่ลุกไปไหน
อืม
นายล้ำมองอ้ายคำอยู่ครู่หนึ่งแล้วไปยืนมองดูอะไรเล่นที่หน้าต่างสักครู่หนึ่ง อ้ายคำก็ยังคงนั่งนิ่งอยู่เฉยๆ จึงหันไปพูดอีกว่า
จะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าจะต้องคอยอยู่เพราะฉันล่ะก็ ฉันขอบอกว่าไม่จำเป็น แกจะไปก็ได้
ครับ
อ้ายคำยังคงนั่งนิ่งไม่ลุกไปไหน นายล้ำดูอ้ายคำอีกครู่หนึ่งแล้วก็หัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่า แกเห็นท่าทางฉันมันไม่ได้การกระมัง แต่ที่จริงฉันน่ะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย
อ้ายคำออกไม่ใคร่เชื่อ
ครับ
แกไม่เชื่อ ที่จริงแกก็ไม่น่าเชื่อ รูปร่างฉันมันโทรมเต็มที เครื่องแต่งตัวหรือก็ปอนเต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานว่าจะไม่แตะต้องสิ่งของอะไรของเจ้าคุณภักดีก่อนได้รับอนุญาต เข้าใจไหม
ครับ
อ้ายคำ นายล้ำมองอ้ายคำและถอนหายใจใหญ่ จากนั้นหยิบหนังสือมาหนึ่งเล่มและนั่งอ่านอย่างเงียบๆครู่หนึ่ง พระยาภักดีเข้ามาทางประตูขวา อ้ายคำเห็นจึงยกมือไหว้ทันทีและตั้งท่าจะพูดว่า
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
อ้ายคำบุ๋ยปากไปทางนายล้ำ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเกลอเก่าของใต้เท้า
แล้วยังไงล่ะ
ผมก็ตามขึ้นมาด้วย มานั่งคุมอยู่นี่
เออ ดีละวะ เอ็งออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ ๆ เผื่อข้าจะเรียก แล้วก็ถ้าคุณละออมาบอกข้าด้วย
ขอรับผม
อ้ายคำเดินออกไปทางประตูขวา พระยาภักดีแลดูนายล้ำอยู่ครู่หนึ่งแล้วกระแอม นายล้ำเหลียวมาเห็น
อ๋อ ใต้เท้า กรุณา ผมไหว้
นายล้ำยกมือไหว้แล้วลุกขึ้นยืน
ใต้เท้าถึงจะจำผมไม่ได้
ฉันไม่สู้แน่ใจ ดูเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลา อืม พิด ๆ ไปก็ออกจะจำได้นะ นายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำ ทิพเดชะ
อ๋อ ๆ นั่งเสียก่อนสิ
ทั้งคู่ได้นั่งลงด้วยกัน
เป็นยังไง สบายดีอยู่ดอกหรือ
ขอรับ ผมก็ไม่เจ็บไข้มีอาการถึงจะล้มจะตายอะไร
แก แกเปลี่ยนไปมาก ดูแก่ไป
ขอรับ ผมก็รู้สึกตัวว่าผมแก่ไปมาก
ฉันยังไม่ได้พบแกเลย ตั้งแต่
จริงขอรับ หลายปีมาแล้ว สิบห้าปีได้แล้ว
แหม อย่างนั้นเทียวหรือ
แน่ละสิครับ แล้วผมก็ยังต้องไป อ๋อ ไปเป็นโทษเสียสิบปียังไงล่ะครับ
อืม อืม สูบบุหรี่ไหมล่ะ
ขอบพระเดชพระคุณ
นายล้ำได้รับบุหรี่จากพระยาภักดีไปจุดสูบ
แล้วแกไปทำอะไร เห็นหายไป
ผมขึ้นไปอยู่พิษณุโลกครับ พอพ้นโทษผมก็เลยเปิดไปให้พ้นบางกอกจะอยู่ดูหน้าพวกพ้องยังไงได้
แล้วทำมาหากินยังไงที่พิษณุโลก
แต่แรกผมพยายามหางานทำทางเสมียนบัญชีแต่ก็ไม่สำเร็จ
นายล้ำได้หัวเราะขึ้น
แล้วผมก็เข้าหุ้นค้าขายกับเจ๊กสองสามคนด้วยกัน
แล้วเป็นยังไง
ก็ดีหรอกครับ พอไถ ๆ ไปได้ไม่สู้ฝืดเคืองนักแต่ภายหลังอ้ายผีโลภมันเข้าดลใจผมอีก
เอ๊ะ อะไร เล่นอย่างเก่าอีกหรือ
เปล่าขอรับ อ้ายอย่างเก่าผมเข็ด เพราะฉะนั้นผมจึงได้คิดหาหนทางที่จะทำการให้ได้ผลมาก ๆ และให้มีทางลำบากน้อย ๆ
อืม แล้วก็ทำยังไงล่ะ ฉันหวั่งใจว่าการที่ทำนั้นไม่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่ที่จริงถ้าผิดกฎหมาย แกไม่มาคงมาเล่าให้ฉันฟัง
อ๋อ เจ้าคุณนี่ก็ยังช่างพูดอยู่เหมือนหนุ่ม ๆ นะเอง การที่ผมทำน่ะเป็นการค้าขายครับ
ค้าอะไร
นายล้ำได้เอาของไปให้คนรับซื้อฝิ่น
เอ้ย นี่เจ้าคุณนี่ซื้อฝิ่นใช่มั้ยเนี่ย
แล้วจับ หลังจากนั้นก็มีตำรวจมาจับ
เฮ้ย อะไร
แล้วทั้งคู่ก็โดนจับออกไป
ฝิ่น
หืม กำไรดีหรือ
ฉิบหายหมดตัว
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้น
เขาจับได้เสียน่ะสิ เคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย
จริง เคราะห์ดี
แหม วันนี้อากาศวันนี้ร้อนจริง ทำให้กระหายน้ำพิลึก
พระยาภักดีจึงได้เรียกอ้ายคำ
อ้ายคำ ไปหาโซดามาถ้วยเถอะ
โซดาเปล่าหรือครับ
ครีมโซดาก็ได้ หรือน้ำแดง
น้ำเหลือง ๆ ไม่มีหรือครับ
ไม่มี ถึงจะมีฉันก็ไม่ควรกินเวลาร้อน ๆ อย่างนี้
อ้ายคำยกโซดาเข้ามาทางขวา แล้ววางโซดาบนโต๊ะแล้วกลับออกไป นายล้ำยกโซดาขึ้นดื่ม ทำหน้าเหย แล้ววาง
ฉันขอถามอะไรสักหน่อยเถอะ แกมาหาฉันวันนี้มีธุระอะไร อย่าเกรงใจเลย เสียแรงที่เป็นเกลอกันมาแต่เก่าแต่แก่
ผมมาก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าถ้ามีโอกาสจะได้พบแม่ละออบ้าง
พระยาภักดีได้ทำหน้าตึงขึ้น
อ๋อ
เขาก็เป็นสาวใหญ่แล้วไม่ใช่หรือครับ
ก็สาวอายุสิบเจ็ดแล้ว
ผมจะพบสักทีได้ไหมครับ
ฉันบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสที่จะพบแม่ละออ
ไหนว่านะ เจ้าคุณไม่เต็มใจให้ผมพบอย่างนั้นหรือ
ถ้าจะให้ฉันตอบตามใจจริงก็ต้องตอบว่า ถ้าไม่พบได้ดีกว่า
นายล้ำออกโกรธทันที
ทำไม
จะให้ฉันอธิบายไปทำไม แกควรเข้าใจได้เองทีเดียว
เข้าใจยังไง
จะให้ฉันพูดตามตรงอีกหรือ ฉันขอถามหน่อยเถอะว่าตั้งแต่แกพ้นโทษมาแล้ว แกได้พยายามที่จะสำแดงให้ปรากฏอย่างไรบ้าง ว่าแกน่ะตั้งใจจะประพฤติในทางที่ดีที่ควร
ผมจะพยายามหรือมิพยายามก็ไม่มีใครปรารถนาอีนัง
อ๋อ เพราะฉะนั้นแกก็เลยปล่อยตัวไปตามใจของแกงั้นน่ะสิ แกอยากจะพบแม่ละออไปทำไม
ผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่อายุสองปีเศษเท่านั้น ผมอยากจะรู้ว่าหล่อนเป็นยังไง
อ๋อ นั่นแน่รูปแม่ละออ ฉายเมื่อเร็ว ๆ นี้เอง
พระยาภักดีได้ลุกไปหยิบรูปมาส่งให้นายล้ำ
ดูรูปนี้ก็เท่ากับดูตัวเหมือนกัน
นายล้ำรับรูปไปดูแล้วพูดขึ้นว่า
อืม เหมือนจริงขอรับ ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตไม่ใช่หรือครับ
อย่างนั้น
แต่งเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่แน่ เห็นจะเร็ว ๆ นี้
ถ้ากำหนดวันแน่เมื่อไหร่ใต้เท้าบอก โปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
ผมจะได้มาช่วยงาน
นี่แกเอาอะไรมานึก
เอ๋ เจ้าคุณนี่ชอบกลจริง ๆ ก็แม่ละออน่ะลูกผมแท้ ๆ ไม่ใช่หรือ
อ๋อ นี่แกเพิ่งรู้สึกตัวแหละว่าแม่ละออเป็นลูกแก ที่จริงฉันเองก็เกือบลืมเสียแล้วว่าเจ้าเป็นพ่อแม่ละออ
จริง ผมมีความผิดที่ทิ้งแม่ละออไปเสียนาน นี่แม่ละออคงไม่รู้เลยละสิ ว่าผมเป็นพ่อ เห็นจะนึกว่าเจ้าคุณเป็นพ่อกระมัง
เขารู้ว่าฉันเป็นพ่อแต่เลี้ยงเขา ฉันบอกเขาว่าพ่อเขาตายเสียตั้งแต่เขายังเล็ก ๆ เขาก็เลยนับถือฉันเป็นพ่อ
ก็แม่เขาไม่บอกไม่เล่าอะไรให้รู้ให้ลูกเขารู้มั่งเลยหรือ
เขาไม่ได้บอก
ทำไม
แกไม่ควรจะต้องถามเลย แกรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่แรกที่ได้แม่นวลมาแล้ว แกไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่พอใจสักขนาดจิตเดียว
จริง ผมประพฤติไม่ดีบกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออก็จะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจะเกินเวลาไปเลย
แกคิดจะทำอะไร
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่จะต้องมาอยู่ใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจางในธุระต่าง ๆ ตามเวลาอันสมควร
เอ๊ะ นี่แกจะเป็นบ้าเสียแล้วกระมัง
ทำไม
แกจะคิดไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นยังไงได้
ทำไมครับ ก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยผมน่ะ เขาก็มั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมไว้อีกสักคนไม่ได้เทียวหรือ
พุทโธ นี่แกไม่มีความเมตตาแก่ลูกแกบ้างเลยเทียวหรือ ถึงได้คิดร้ายแก่เขาได้อย่างนั้น
คิดร้ายยังไงเจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรง ผมน่ะมันหมดหนทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่นนอกจากที่จะอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยง
อ๋อ นี่น่ะแกต้องการเงินอย่างนั้นหรือ
ก็แน่แหละ ไม่มีเงินก็อดตายเท่านั้นเอง
เอาเถอะ ฉันให้แกเดี๋ยวนี้เลย เท่าไหร่ถึงจะพอ เอาไปสิบชั่งก่อนพอไหม
ไม่รับประทาน
ยี่สิบชั่ง
ไม่รับประทาน
ห้าสิบชั่ง
พุทโธ เจ้าคุณ ตั้งแต่ที่ผมฉิบหายไปในเรื่องค้าฝิ่นนั่นก็เกือบร้อยชั่งเข้าไปแล้ว
เอ้า ร้อยชั่งก็เอา
ผมไม่อยากให้เจ้าคุณฉิบหายหรอก
เงินน่ะฉันไม่เสียดายหรอก ฉันเสียดายชื่อและเสียดายความความสุขของแม่ละออมากกว่า
คุณจะให้ผมขายลูกของผมอย่างนั้นหรือ
จะเรียกว่ากระไรก็ตามใจเถอะ แต่ที่จริงฉันตั้งใจซื้อความสุขให้แก่แม่ละออเท่านั้นยังไง จะต้องการเงินเท่าไหร่ว่ามา
พระยาภักดีลุกขึ้นยืนจ้องนายลักษณ์
ผมไม่ต้องการเงินของคุณ ผมจะไปพบกับลูกของผม
ถ้าอย่างนั้นก็ไปให้พ้นบ้านฉันไป
ผมไม่ไป จะทำไมผม
นี่แน่ แกอย่ามาอวดดีกับฉัน ไป
ผมไม่ไป
นายล้ำนั่งไขว่ห้างกระดิกขาหน้าตาเฉย
อย่าทำให้ฉันเกิดเคืองมากกว่าหน่อยเลย ประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่
คุณจะทำไมผม
ฉันไม่อยากทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่อยากไปละก็
นายล้ำได้หัวเราะเยาะขึ้น
ฮ่าฮ่า ช่างพูดจริง ยังไม่เบาลงกว่าเมื่อหนุ่ม ๆ เลย
พระยาภักดีจึงโกรธ
ยังไง จะเอาเงินหรือจะเอาแส้ม้า
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
พระยาภักดีลุกขึ้นไปหยิบแส้ม้าที่แขวนไว้ที่ผนังลงมา
เอาเถอะ เป็นไรก็เป็นไป จะต้องเล่นงานให้เสียไปลายทั้งตัว
พระยาภักดีแง่แส้ม้าจะตีนายล้ำ นายล้ำตกใจลุกขึ้นยืน
เอ๊ะ เอ๊ะ เจ้าคุณ
นายล้ำยกแขนขึ้นป้อง อ้ายคำเข้ามาทางขวา พระยาภักดีจึงค่อยหย่อนมือลง
ใต้เท้าขอรับ คุณละออขึ้นกระไดมานี่แล้ว
อ้ายคำออกไปทางเดิม พระยาภักดีรีบเอาแส้ม้าไปแขวนไว้ตามที่เดิม นายล้ำจึงหัวเราะขึ้น
ฮ่าฮ่า เคราะห์ดีจริง ตกลกซิ
แม่ละออเดินเข้ามาทางขวา
แหม คุณพ่ออะไรวันนี้กลับมาบ้านไวจริง ฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว
พระยาภักดียิ้มตอบ
พ่อได้เลิกงานเร็วหน่อย ก็รีบกลับมา
แม่ละออมองดูนายล้ำ แล้วหันไปพูดกับพระยาภักดีว่า
นั่นใครคะ
คนเค้ามาหาพ่อ
ฉันเป็นเกอเก่าของเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงขอรับ
พระยาภักดีตอบหน้าตอบ
อ๋อ
แม่ละออได้นั่งลงแล้วยกมือไหว้
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนคุณอาดิฉันเหมือนกัน ทำไมดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันอยู่หัวเมือง เพิ่งเข้ามา แต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะ ทำไมดิฉันจำไม่ได้ ดิฉันเป็นคนขี้จำคนแน่นะ
นายล้ำได้ยิ้มตอบ
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันได้เห็นหล่อนครั้งก่อนนี้นะ หล่อนอายุได้สองปีเศษเท่านั้น
แหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ดิฉันล่ะสิคะ
นายล้ำแลดูตาพระยาภักดีแล้วจึงพูดเสียงอ่อนเครือๆว่า
ฉันรู้จักแม่ของหล่อนดี
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อของดิฉันที่ตายล่ะค่ะ รู้จักไหม
นายล้ำพยักหน้าตอบแม่ละออ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ดีกว่าดีกว่าดิฉัน ดิฉันไม่รู้จักเลย เคยเห็นแต่ในรูปในห้องคุณแม่ ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดเทียว แต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ดิฉันนึกเดาเอาในใจ คุณพ่อนี่ก็บอกดิฉันว่าอย่างนั้นจริงไหมคะคุณพ่อ
พระยาภักดีพยักหน้าตอบแม่ละออ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายไปน่ะเป็นคนไม่ดีล่ะก็หล่อนไม่ยอมเชื่อเสียเลยเทียวหรือ
ดิฉันจะเชื่อยังไง ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เอ้อ นี่คุณพ่อบอกแล้วหรือยังเรื่องที่ดิฉันจะแต่งงาน
บอกแล้ว ยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉัน อ๋อ ฉันต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โธ่ จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้เทียวหรือคะ
ฉันขอตริตรองดูก่อน แต่ยังไงยังไงก็ดี ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงตั้งใจอวยพรให้หล่อนมีความสุข
แม่ละออยกมือไหว้รับพร
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะ ช่วยพูดจาชวนคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียทีละ คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า
แม่ละออลุกขึ้นแล้วเดินออกไปทางประตูซ้าย นายล้ำนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดเสียงออกเครือ ๆ ว่า
เจ้าคุณขอรับ ไทเท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินไปที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมเพิ่งรู้สึกความจริงเดี๋ยวนี้เอง
พระยาภักดีลุกขึ้นไปตบบ่านายล้ำ
พ่อล้ำ
หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจเป็นคนดีไม่มีที่ติ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย
นายล้ำได้ถอดแหวนวงหนึ่งออกจากนิ้ว
นี่นะครับ แหวนวงนี้เป็นของแม่นวล เจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักที พอถึงวันแต่งงานแม่ละออ เจ้าคุณได้โปรดให้แหวนวงนี้แก่เขา บอกว่าเป็นของรับไหว้ของผมส่งมาแทนตัว
พระยาภักดีรับแหวนจากนายล้ำ
ได้สิเพื่อนเอ้ย ฉันจะจัดการตามที่แกสั่ง อย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่าง
อะไรว่ามาเถอะ ฉันไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ให้เขาคงนับถือรูปผมอันเก่านั้นว่าเป็นพ่อเขา และให้นับถือตัวผมเป็นเหมือนอา
เอาเถอะ ฉันจะทำตามแกประสงค์
ผมลาที พรุ่งนี้เช้าผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้มั่งสิ
พระยาภักดีไปไขกุญแจ เปิดลิ้นชักใต้โต๊ะ หยิบธนบัตรออกมาปั้นหนึ่ง
มีสักสามสี่ร้อยบาทได้อยู่ เอาไปใช้ก่อนเถอะ ต้องการอีกถึงค่อยบอก
นายล้ำทำเสียงเคือง
เจ้าคุณ ผม ผม
นายล้ำได้เช็ดน้ำตา
ไม่รับไม่ได้ ไม่รับโกรธกันเทียว
พระยาภักดียัดเยียดธนบัตรให้นายล้ำ นายล้ำได้รับธนบัตรจากพระยาภักดี
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณใต้เท้าจนตายทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
อย่าให้พูดมากนักเลย เงินใส่กระเป๋าเสียเถอะ แล้วก็คิดอ่านหาทางทำมาหากินต่อไปนะ เออ นึกถึงแม่ละออบ้างนะ
ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายทีเดียว
นายล้ำได้เช็ดน้ำตา
เอาเถอะ อย่าวิตกเลย แม่ละออน่ะ ฉันคงจะรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน
นายล้ำยกมือไหว้พระยาภักดี
ผมลาเจ้าคุณที
พระยาภักดีเข้าไปจับมือนายล้ำ ต่างคนต่างแลดูตากันอยู่ครู่หนึ่ง พระยาภักดีนึกอะไรขึ้นได้ ออกเดินไปที่โต๊ะเขียนหนังสือ หยิบรูปแม่ละออทั้งกรอบแล้วส่งให้นายล้ำ นายล้ำรับรูปไปดูอยู่ครู่หนึ่ง ไหว้พระยาภักดีอีกแล้วก็รีบเดินออกไปทางประตูขวา พระยาภักดียืนมองไปทางไปครู่หนึ่ง แล้วก็เดินออกไปที่หน้าต่างทางด้านหลัง ยืนพิงกรอบหน้าต่าง ตามองออกไปนอกหน้าต่าง จนเห็นนายล้ำสุดสายตา
ขอบคุณค่ะ